ตัว หนึ่งเก้าห้าศูนย์ Fabric เนี่ยถือเป็นผ้ารุ่นแรกของ PIGER WORKS ที่เรามีแรงบันดาลใจในการสร้างแบรนด์จากคำว่า Modern Vintage หรือความ Vintage ที่ร่วมสมัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยชื่อเต็มๆมันคือ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ Reproduction หมายความว่าเราพยายามลอกเลียนประวัติศาสตร์ในการสร้างผ้าผืนนี้ขึ้นมาให้ได้มากที่สุด ปั่นด้ายแบบไหน ทอแบบไหน สไตล์การทอเป็นอย่างไร แล้วเรานำมาตัดเย็บในรูปแบบที่มีความร่วมสมัยมากขึ้น หรือว่ามีความ modern มากขึ้น ถอดโจทย์คำว่า Modern Vintage ของ PIGER WORKS ได้อย่างดีที่สุด เพราะฉะนั้น หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จึงกลายเป็นจุดเริ่ม และกลายเป็น ดี เอ็น เอ ที่ถ่ายทอดความเป็น PIGER WORKS ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมา หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ผ้ารุ่นนี้ได้อยู่ในสายพานการผลิตของ PIGER WORKS มา สิบ กว่าปี และในปีนี้ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ กำลังจะถูก discontinue ออกไป ส่วนหลังจากนี้แนวทางของ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หรือแม้กระทั่งแนวทางของ PIGER WORKS จะเดินต่อไปข้างหน้ายังไง ยังไงก็ฝากติดตามกัน